สบายดีพี่น้องหลังจากที่เฮาไปตลาดเนาะมาแต่ตลาดแล้ววันนี้ก็ซื้อมากไม่มากต่อให้แม่กินแล้วยังมีห้องยังได้ซื้อลิ้นงัว่หางงัว่หลายอย่างแหละวันนี้เฮาสิมาปิ้มาย่างกินแล้วก็บอบพร้อมเดี๋ยวเราจะชิพาเขาไปเบิงในครัวเอื้อยสองคนกำลังพากันเห็ดสบายดีเออย มือนี้ิงมียังแน่เลยโอีปยังแน่อหางมัวกับกระดูกหางงัวกับกระดูกงัวลีนเนาะลีนนะซื้ออะไรลีนลีนมีสาที่สุดเาทพ่อซื้อเนาะเป็นจุดที่มันดีเด้เอ้ยนี่ได้โอ๊บเครื่องอบเครื่องอบเครื่องมั๊กเครื่องมั๊ก เอาดีใจเลยเ้อ่นาตาจะด,ดกันเด้อตนี้สิปีงเนะาะตนี่ปีนี่อย่าอันหม้อพ่นุงนี่คืออย่างอ๋นนอ,อต้อนไมนม,มีวัตถุยางพี่น้องมีต้นมน้ไม้เย้เอก,กกาอพูน,นระรพันมัดหมาฮ็ดมัดให้ด,ดิฉานอีกแล้วปล่อยมัน อย่าไปมัดข้อมันตายเด้โอ้บดเบียเจ้าเนาะไปหัดมารานสาวหัดขอมาบดเบียพูดนะโอ้เจ้าเศร้าเลยเจ้าเศร้าเลยเจ้าจะเศร้านั่งชงไปนะนั่งชงไปเสร็จแล้วเหรอโอ้เหรอนวกินเล มากดีๆเนาะคันมีตัวตัวยักษ์เนาะคือจะขันเนาะมกเลยะบ๊อนมีซ่อมันนะบ๊มันก็เข้าในคือก๊าเข้าวะเข้าได้เข้าวะเอาน้ำใส่ในต่ำเลยเนาะคือยังเอระวังทีฝุ่นหรือคกนะออกแกโคกแน่มันมีฝุ่นเลยล่างก่อนปะอ๋อบล่างนะแกเอาตะไม้ไปต่ำเลยพุงดัานมันบบต้องเอาต่ำพุงเขาใส่ยังพุง มันหอมหอมใบไหนก็คืออกมฟออมันคืออย่างก็ไม่ยงตัวนี้ยังขาวๆนนี้นะอันนี้แหละใบใยชิว้ถอกใจอันนี้นหละตะกุนไเส้มาสองเลยวะเออใส่สองเลแล้ดกมกันไหมดกันไหม้าอะไรสมหอมอือหินก็าอยู่ีเครื่องเทพเอาหงส์ลก็พอระงหูมันคือยัง ขึ้นว่าขึ้นว่าอีเมย์เอาอีเมยเขี่ยวมากนะคูนหันหนอกเห็นโอ้โหนนี้เกือมาเตะป่ากันแล้วลมแม่คือกะอบใส่กะหรี่ยัางเงี้ยนะเปื่อยอย่างเนาะบอมันเย็นไห้มันเปื่อยด้กระดูกอย่างเงี้ยนหอมมันหอมมันอ่อนหอมเต็มที่เลยนะเจ้าเต๋อใช่เราบอกเพจตามใช่เราบอกเพจแต่เราลืมไปนะ แล้วพี่น้องกลำลังลปีกกำลังปีกปีงเบิดแล้วมาพวกท่านพี่น้องไปทุระมาะเมามกินเก๋ยกำลังปีงปอันนี้ซอยแล้วชิม,มกันเป็นไงเร็แซ่แสบสนุ่มดีนะ่ะนุ่ม นีเป็นส่วนลิ่นของมันเพียงอ่ะอืมหืมครับอ,อบ,บละ่ะนี่เราจะอบป,ปิ่งได้แล้วลลลอ,อ่ะมันละมูลลิ่มเพียงไเพราะมันจิบจวดเนาะอ๋ออันนี้มันส่วนอันนี้ กรดูกก็นะข้างกระต่ยายงัวขนาดเลยเจ็บดิปวา,ามึงมีว่าต้นไหนจะซุกซุกมั้งจะกิน กินแล้วพากันกินไว้แล้วเนี่ยมาเท่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันพ่อแม่ได้ลหลายคนพี่น้องเดอละแต่ก็ไม่อันนี้รีดง่วนฮะน้าพี่น้องมาเด้กินข้าวน้ำกันฮะน้าพี่น้องมาเด้กินข้าวน้ำกัน ล well. ิ้นงัวเต็มงกินข้าวซ้ำเมื่อกี้ย่้มกังเว้นให้หนาอีแม่เ่อออยู่าหลังค่ะพ่ออีแม่ขู่ข้าคนละครึิงไม่มากเหรอเฮแล้วปวจอกแก้วอตั้งหันนะแม่ยองหันเออทำไมตั้งไกลขนานั่น หน้าไม่ยังหน้หน้าเราม่สิงกำห้อง้มนเหมอกินโอ้กินแบกินเลก่้อนแ่ละมือลมืกันยังสิงหมือกินไว้เหมือนนี่หลังมเีนหือกายหมืออ่นีหว้าวซอมมกิน้ อันนี้เละกินข้าวเส้าข้าวเสานีกินข้าวเส้าตอนบ่ายโมงหกนาทีอกินเองนะเ่าไก่ยอมกินตั้ง,ง,นะงอุ้งอไรนลยังอุ้ง่้องอุยังตอนแรกยังเอายังบาก

ทำไมแยอุ่นก่อยเมื่อยคันอุ่นละบูดเสือบออยอุ่นยามาแรงบูดเยฮ้ยเฮ้อุ่นยามโมรงบูดเนหนามลคุณยูหานคุณมันนี้อะบูดเผต่อบบข้มบุเคยกินน้ำต่ำมันมีอีนพ้อมีทิงตาไใ อืมรับแล้วกระดูกตามเพีง่กระดูกเนาะมันบูโฟการเนาะนี่หมดยังไงอ่ะเห็นไเ,เน,ไนี่ยยังไงบูร้ายหรเจ้าพเขากล้องมาลูกเจ้าอีบอตอนนี่เมื่อไหร่เด้อเขาหลังเออเอล่เอาเหลังเท้เอาอ่าหลัง Bà người ai còn? Bờ bờ. Không nữa. Đi bằng oh, Bà ăn bằng người ăn bằng người ăn người ai bằng bằng người ăn bằng người ăn bằng người ăn bằng bằng người ăn bằng người người ăn bằng người ăn bằng người ăn bằng người gái không à? Không à? Nàng ăn bằng bây